แคลเซียมนะครับใช้ยังไงนะครับไม่ให้พังทั้งสวนถ้าใช้ไม่เป็นอ่ะพังทั้งสวน
เราเคยจัดเรื่องแคลเซียมเรื่องโดโลไมต์เนี่ย
ครับ
แล้วเราก็พูดถึงข้อดีของมันเนี่ยเดี๋ยวหลายๆท่านเนี่ยจะเอามาใส่ครับแล้วถ้าเกิดใส่ไม่เป็นเนี่ยมันจะเป็นผลเสียนะ
ครับ
ก็เลยจัดเอาเป็นหัวข้อวันนี้เอามาเตือนไว้แคลเซียมเนี่ยใช้เนี่ยต้องใช้ให้เป็นครับถ้าใช้ไม่เป็นพังได้นะครับ
พัง
แล้วเมื่อไหร่ถ้าพังแล้วเนี่ยกลับมายากด้วยยากกว่าตอนที่แก้ตอนที่เป็นกรดอีกอะ
อืม
<laughs> เมื่อไหร่ถ้าดินเราเริ่มด่างเนี่ยมันแก้ยากกว่าดินเป็นกรดนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้แคลเซียมเนี่ยจะต้องใช้ให้เป็นนะจะต้องรู้คุณสมบัติมันเราต้องมารู้ก่อนนะฮะพื้นฐานแคลเซียมมันมีประโยชน์อะไร
อ่า ครับ
คือจริงๆเนี่ยแคลเซียมทำหน้าที่หลักๆนะฮะ2อย่างคือเราต้องรู้ก่อนทุกส่วนของต้นยางครับต้องมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบ แคลเซียมถูกดูดขึ้นไปมันก็อยู่ในทุกส่วนเลย2เนี่ยแคลเซียมเนี่ยมันจะทำให้ต้นยางเนี่ยมีความแข็งแรงในเมื่อเซลล์มันมีแคลเซียมที่สมบูรณ์เซลล์ทุกอย่างมันก็จะแข็งแรงแข็งแรงแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นครับต้นยางโตไวต้านทานต่อโรคนี่อันนี้คือคุณสมบัติหลักๆครับทีนี้ในเมื่อเรารู้คุณสมบัติแล้วเนี่ยต่อไปฮะแล้วอะไรล่ะที่มันมีแคลเซียม ที่คนส่วนมากนิยมเอามาใส่ในสวนยางถ้าหาง่ายๆในท้องตลาดนะครับก็จะมีอยู่2ตัวครับคือโดโลไมต์กับปูนขาว
Okay.
แต่2ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกันยังไงมันมีแคลเซียมเหมือนกันครับแต่ค่าความเป็นกรดด่างไม่เท่ากันอันเนี้ยต้องรู้ก่อนฮะคือค่าความเป็นกรดด่างไม่เท่ากันดังนั้นการใช้เนี่ยมันจะต้องใช้มากหรือน้อยไม่เท่ากันเราเรียนรู้เรื่องกรดด่างมาแล้วว่า7คือกลางเนาะดังนั้นถ้าเกิดเลย7ขึ้นไปครับ9ถึง10เนี่ยเขาเรียกว่าด่างแล้วครับค่าความเป็นด่างของโดโลไมต์โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ9ถึง10อันนี้ก็ถือว่าเป็นด่างกลางๆแล้วนะแต่ปูนขาวเนี่ยค่าเขาสูงเลยนะครับ12ถึง14อันนี้เขาเรียกว่าด่างจัด
ครับ
ด่างจัดเลยโอเคแหละพอเรารู้คุณสมบัติของ2ตัวแล้วที่มีแคลเซียมที่เราใช้กันอยู่ครับแล้วสถานการณ์แบบไหนครับที่ควรจะเติมแคลเซียมในรูปแบบนี้
<clears throat> จะเอาโดโลไมต์หรือปูนขาวใช่ไหมครับ
ครับสถานการณ์แบบไหนครับตัวที่จะกำหนดว่าจะใช้อะไรปริมาณเท่าไหร่ครับมันคืออะไรฮะค่าความเป็นกรดด่างของดิน
อ่า อ่า
ดังนั้นเราจะต้องวัดที่ดินก่อนฮะสถานการณ์แบบที่จะต้องใช้พวกโดโลไมต์หรือปูนขาวที่เป็นด่างก็คือสถานการณ์ที่ดินเราเป็นกรดก็คือต่ำกว่า 6.5
หกลงมาครับ
ครับ ใช่ครับตั้งแต่ 6.5 ลงไปครับเราถึงจะหาด่างมาปรับมันแต่จริงๆแล้วประมาณ6เนี่ยก็ยังไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องเติมพวกนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าลงไปต่ำกว่า6เช่น5หรือ4เนี่ยอันนี้ต้องแก้แล้วครับต้องหาพวกนี้มาใช้แต่ถ้าดินเนี่ยมี pH 6 6.5 แล้วเนี่ยเราไม่ควรจะใช้แล้วครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ เช่น 5 4 นะครับ จะใช้เท่าไหร่เนี่ย ลองไปหาดูครับ เราจะใส่เท่าไหร่ดีต่อไร่ ใส่แต่น้อยก่อนก็ได้ ค่อยๆใส่ก็ได้ 50 กิโลกรัมต่อไร่ 100 กิโลกรัมต่อไร่อย่างนี้ก็ได้ครับ ค่อยๆใส่ไปครับ
ครับ
พอใส่ไปเสร็จแล้วผ่านไปปีนึงแล้วกลับมาวัดดินใหม่ ว่าดินเราเป็นยังไงบ้าง คืออย่างนี้ บางสวนเนี่ยดินเป็นกรด พอเอาโดโลไมต์ไปใส่ โอ้โห ทำไมยางมันออกดีจังเลย ใบนี้เขียวตึ๊บเลย แค่ใส่โดโลไมต์นะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย แต่หารู้ไหมว่าปุ๋ยมันตกค้างอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันกินไม่ได้ ต้นยางมันกินไม่ได้ มันล็อกปุ๋ยอยู่ฮะ พอได้โดโลไมต์ไปปรับให้มันเป็นกลางปุ๊บ
ครับปลดล็อกเลยทีนี้
โอ้โห ปลดล็อกปุ๊บ
กินเต็มที่
กินเต็มที่ดิใบยางนี่สมบูรณ์ปุ๊บน้ำยางนี่มาเพียบเลย
ครับ
เห็นว่าดีอีก ไปซื้อมาใส่อีก คราวนี้แหละ มันจะเริ่มสวนทางกับสิ่งที่คิดละนะฮะ อันนี้คือความน่าวิตกกังวลสำหรับท่านที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องวัตถุประเภทนี้ก็คือโดโลไมต์หรือปูนขาวเนี่ย
ครับ
ไม่ศึกษาให้ดีก่อน คราวนี้เอาแล้วถ้าเกิด pH 6 แล้ว 6.5 แล้วล่ะ ถ้าอยากเติมแคลเซียมล่ะ จะทำยังไง
อืม
มันมี วัสดุอยู่2ตัวครับ ที่ไม่ได้มีความเป็นด่างครับสามารถเอามาใส่ได้
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะมีราคาแพงขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่ง 2ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือตัวของแคลเซียมซัลเฟตหรือแคลเซียมไนเตรตแคลเซียมซัลเฟตเนี่ยก็คือว่าในตัวนี้มีทั้งแคลเซียมแล้วก็มีกำมะถันอยู่ในนั้น
ครับ
เวลาใส่ลงไปธาตุกำมะถันคือธาตุรองใช่ไหมครับ ก็ได้2ธาตุเลย ส่วนแคลเซียมไนเตรตเนี่ยไนเตรตก็คือไนโตรเจนนะครับ ใส่ตัวนี้ได้ทั้งแคลเซียมและไนโตรเจนด้วย ก็ได้2เด้ง อันนี้แล้วแต่ว่าจะสะดวกหาตัวไหนมาใช้ โอเคล่ะ ผมแก้ปัญหาให้ได้แล้วสำหรับคนที่อยากจะเติมแคลเซียม แล้วดินท่านมีลักษณะแบบนี้ควรจะทำยังไง
อืม
นะครับ หาทางออกให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันต่อสำหรับท่านที่ไม่รู้แล้วเผลอใส่ไปแล้ว ผลกระทบท่านจะเกิดอะไรบ้าง ผมจะอธิบายให้ฟังครับไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยถ้าใส่เกินไปอ่ะมันจะเกิดอะไรอ่ะ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อย่างแรกที่ท่านจะเจอนะ ถ้าท่านใส่เยอะจนเกินไปฮะค่า pH ของท่านมันจะเกินความพอดี เกินความพอดีคืออะไรฮะ pH ที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นยางเนี่ยมันอยู่ประมาณ 6 ถึง 6.5 ถ้ามันเกินไปก็คือว่ามันเข้าสู่ภาวะเกินความพอดีก็คือเริ่มจะเป็นด่าง ถ้าเป็นด่าง
อืม
7 ด่างนิดนึงเป็นไรไหมไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าเลย 7 ไปเป็น 8 เป็น 9 อันนี้หนักแล้วฮะตัวเลขยิ่งสูงยิ่งหนักแล้วครับ มันจะกระเทือนอะไรรู้ไหมครับ ถ้าดินเป็นด่างเนี่ยแบบที่ผมบอกก็คือด่างมันแก้ยากกว่ากรดอีกนะผลกระทบเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ธาตุอาหารของต้นยาง ไอ้ปุ๋ยที่ท่านใส่ไปลงไปเนี่ยรับผลกระทบเต็มๆครับ ใส่ไปเท่าไหร่ทำไมมันไม่ตอบสนอง ใส่ต้นละ5กิโลกรัม มันก็ไม่เห็นจะงามเลยต้นยางถ้าดินเป็นด่างนะ ท่านใส่ปุ๋ยไปสักไร่หนึ่งสัก4กระสอบ
ครับ อ่า
ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นครับอย่างนี้ถ้าดินเป็นด่างแล้วเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อธาตุอาหารตัวไหนบ้าง จริงๆมันแทบจะทุกตัวฮะแต่ผมจะยกมาตัวที่หลักๆ ที่ต้นยางมันใช้เยอะ พอมันถูกกระทบปุ๊บเนี่ยมันส่งผลเลย ตัวแรกครับคือตัวฟอสฟอรัส แล้วฟอสฟอรัสอ่ะมันมีหน้าที่เหมือนกับให้พลังงานนะฮะกับต้นยางครับ อันนี้คือ P คือฟอสฟอรัสที่เกิดปัญหา ต่อไปตัว K ครับ K นี่คือโพแทสเซียม เมื่อดินเป็นด่างเนี่ยการดูดซึมของตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันจะน้อยลงครับโพแทสเซียมมันมีอิทธิพลอะไรกับยางครับหลักๆเลยนะน้ำยางท่านจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะโพแทสเซียมทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายจากใบยางที่สังเคราะห์เป็นน้ำตาลลงมาสู่ลำต้นแล้วกลายเป็นน้ำยางน้ำยางก็ลดเลยครับอ่ะถ้าตัวต่อไปที่ได้รับผลกระทบคือแมกนีเซียมครับแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียวที่อยู่ที่ใบต้นยางฮะการสังเคราะห์แสงที่ดีน้ำตาลได้เยอะมันก็กลับกลายเป็นน้ำยางได้เยอะด้วยดังนั้นถ้าดินเป็นด่างใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ทำไมใบถึงเหลือง
ครับ ครับ
ก็เพราะว่าเนี่ยแหละมันมีปฏิปักษ์กับแมกนีเซียมไอ้ตัวสุดท้ายผมรวมเลยครับมัดรวมเลยคือพวกอาหารเสริมพวกสังกะสีพวกอะไรนะฮะเป็นเขาเรียกว่าอาหารเสริมครับธาตุอาหารเสริมต่างๆไอ้พวกเนี้ยจะละลายและสูญหายได้ง่ายต่อให้ใช้น้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าดินเป็นด่างพวกนี้ไม่เป็นประโยชน์เลยแล้วก็สูญเสียไปได้ง่ายๆเลยครับดังนั้นสรุปเลยก็คือว่าถ้าดินเป็นด่างจะส่งผลต่อธาตุอาหารอย่างเต็มที่เลยครับใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นประโยชน์อันนี้คือข้อสรุปครับ